สวัสดีค่ะ Josie อีสานจังสวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนมากินส้มตำกันค่ะเพื่อนๆ ปกติติดแขว <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปขายของนะคะ อ้อลืมบอกเพื่อนๆ โจซีตอบคอมเมนต์ ไม่ได้นะคะแต่ถ้าตอบคอมเมนต์ก็คือคอมเมนต์มันจะหายไปแล้วก็ไปคอมเมนต์ คนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยโจซีก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบนะคะแต่ว่าก็อ่านทุกคนด้วยเพื่อนๆอ่านอยู่อ่านอยู่หูอยู่ผู้ใดมาหา ผู้ใดว่ายังก็หูอยู่ ช่องเฮาบ่ดังน่ะ ช่องเฮาบ่ดังอะเนาะ เฮ็ดหยังก็ยากเนี่ย นั่งหมด เฮ็ดหยังก็ยากยาก เฮ็ดหยังก็ผิดเนาะ แล้วเลือกสิบ่ตอบเอ้ย ฟังมันเถอะ เดี๋ยวบางคนสิว่านะว่าอันคอมเมนต์เราคือสะอาดแท้ <laughs> หอย กินส้มตำกับ ขนมจีน เอาหอยคือรสชาติจังซี่ เอา หิวข้าว จริงๆอยากกินข้าวเหนียวนะคะไม่ได้อยากกินขนมจีน อันมื้อเช้าเนี่ยออกไปส่งของ แล้วทีนี้ ก็โทร ส่งของใกล้เสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วก็โทรบอกสามีตาบีอ่ะ ว่า มาเขาให้แน่ เขาบอกเออ คือปกติแล้วอ่ะโจซีจะเรียก จะพูดไทยด้วยพูดภาษาลาวด้วยอย่างเงี้ยนะคะ สงสัยที่ผ่านมา โจซี ไม่ได้พูดคำว่า มาเขากับลาวจากเทือ บอกเฮ้ยอะไร เฮ้ยเราปึกเหมือนยังไง แล้วเข้าใจว่าคำว่ามาเขานะ คือการหุงข้าว มันก็โอเคเลย หุงข้าวไว้เต็มหม้อเลย เมียกลับมาก็สุกพอดี กลับมาก็ว่าเดี๋ยวจะนึ่งข้าวกินเมียก็มาฮอดเรือนเนาะ เพิ่นก็พาลูกเพิ่นไปเรียนเปียโน ก็เลยโทรไปถามว่า เอ้า ข้าวมาข้อยอยู่ไส แล้วก็ว่า เอ้าก็อยู่ในหม้อไง หม้อใด หม้อที่เสียบปลั๊กน่ะเพิ่นว่า เราก็เก็ตขึ้นมาทันที เอ้าหม้อที่เสียบปลั๊ก หม้อหุงข้าวตัวนี้ เลยถามอันนี้บ่ข้าวมาเจ้า เพิ่นก็ว่า มาข้าว เจ้าอยากกินข้าวบ่แม่นบ่เพิ่นว่า ปกติเราจะเรียกว่าแช่ข้าวให้หน่อยแช่ข้าวเหนียวให้หน่อยจั่งซี้นะ แต่มื้อนี้ฟ้าวเนาะ ฟ้าวส่งของก็เลย มาให้แหน่มาให้แหน่ก็นึกว่าอันเมียก็นึกว่าผัวเข้าใจ แต่ผัวบ่เข้าใจ สิลาวก็บ่ลาวผัวข้อยน่ะสิไทยก็บ่ไทย งึด อยู่นำกันมา11 ปีละ11 ปีนี่ ผิดกันเรื่องภาษานี่มาตลอด อัน คำเลาอยู่เรือนนั่นย้านได้สากคอกหัวเลาอยู่มื้อนี้ ด้วยความโมโหหิวอะ บุญเลา เลาบ่อยู่เรือน บุญค้ำเลา พอเลามาเราก็เลย กินบักลำไยกินบักเงาะก็เลยอิ่มๆไป บ่ได้หิวปานใด <laughs> ก็เลยมานั่งทบทวนว่าอ๋อ เราก็ผิดเองแหละ เคยเว้าว่าแช่ข้าวจั่งซี้ แล้วอยู่ดีๆมาเว้าว่าหม่าข้าว อดแดกเลย <laughs> ก็เลยบ่ได้กินจ้อย ดูสิเลยอดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> เนี่ย ปัญหา ของ คนที่ได้สามีต่างชาติเนาะ โจซี่เนี่ย ถึงจะไม่ใช่ต่างชาตินะคะ แต่ว่า แกมาอยู่ที่นี่อ่ะ ตะบีอ่ะ แม่แกพามาตั้งแต่แกอายุ2 ขวบ คือยังพูดไม่ได้ แกก็มาเริ่มพูดภาษาอังกฤษเลยอะ และแม่แกก็ไม่ได้ใช้ภาษาลาวกับแก มีแต่พ่อเลี้ยงที่ใช้ภาษาลาวด้วย แกก็ไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อเลี้ยงอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แกจะได้อยู่กับแม่ เพราะว่า แม่แกก็เลิกกับ พ่อเลี้ยงแต่แกยังเด็กอะไรเงี้ย แกก็มั่นหน้ามั่นโหนกมากว่าตัวเองเข้าใจภาษาอะไรเงี้ย จริงๆก็ไม่เข้าใจนะคะ เขาจมอีก <coughs> เรื่องหนึ่ง ตอนนั้นคลอดลูก คลอดแบนดอนนี่แหละ คลอดลูกเนาะ แล้วเนาะ เราก็อยากมีน้ำนม อยากมีน้ำนมให้ลูก แต่ว่าตอนนั้นยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่นะคะ บ้านกับโรงพยาบาลไม่ไกลกันมาก เราก็บอกแกว่า ที่รัก กลับไปต้มน้ำขิงให้ฉันหน่อย คือเราซื้อเตรียมมาแล้วนะคะ เรารู้ว่าเราจะคลอดวันไหน ซื้อขิงไว้แล้วในตู้เย็น แต่ว่าบ้านคนไทยเนาะ ขิงกับข่าเนี่ยมันขาด ข่าเนี่ย เครื่องต้มยำนี่ขาดตู้เย็นไม่ได้เนาะ ที่บ้าน ก็มีข่า มีข่าด้วย ในตู้เย็นอะ สรุป หาย กลับมาต้มน้ำขิงอะมัน5-6 น่าจะประมาณ5 ชั่วโมง เอ้ยไม่ถึง 3-4 ชั่วโมงเนี่ย เป็นคนช้า ทำอะไรช้า กลับมาก็นานแล้วก็รอ อยากมีน้ำนมให้ลูกกิน กลับมาบ้าน โอ้ย เราก็ถามนะ รู้จักขิงใช่ไหม รู้จักใช่ไหม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เราก็กำชับนะ ถามนะ ตอนนั้นมันยังไม่มี FaceTime นะคะ โทรศัพท์อะ ตอนนั้นนั่นเกิดอะไร โจซียังไม่ได้ใช้ iPhone เนาะ ก็หายไป กลับมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับ หม้อต้มน้ำร้อน เราดีใจ เราได้กินน้ำขิง ลูกจะมีน้ำนมให้ลูกแล้ว นั้นน้ำนมไม่มา พี่น้อง พอแฟนมานะ ข้อยได้กินน้ำข่า <laughs> น้ำต้มข่า น้ำต้มข่า หายไปเจอ แต่เช้าจนสิค่ำ ว่า 4-5 ชั่วโมง บ่แม่น 3 ชั่วโมงหรอก เติมๆ ไปนี่ จำได้ปะ ไปขึ้นมาต้มใหม่บ่ได้ มันค่ำแล้วนะ ค่ำมากก็สิเจ็บแผล ก็บ่อยากแล้วหนี สรุปบ่มีน้ำนมให้ลูกกิน จนจะออกจากโรงพยาบาล สรุปแล้วก็คือจะกินน้ำต้มข่าค่ะเพื่อนๆ โอ้ เผ็ด จนวันออกจากโรงพยาบาล ก็ไม่ได้กินน้ำต้มขิง โอ๊ย ถ้าสิสาวหายังไม่เผ็ดโพด มีอะไรไหม <laughs> มันฝรั่ง เผ็ด เนี่ยแหละ ขนาดว่าเว้ากันภาษาเดียวกันเลยเด้นี่นะ แต่แกไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่รู้จัก แล้วก็ไม่ถาม นินทาผัว มื้อนี้นะ นินทาผัว จ่มให้ฟัง ซ้ำ อ๋อ ทอดกฐิน หลังบ้าน อันนี้ก็หลังบ้านกันถั่ว ฝนตกเลย เขาบอกว่าจะตก 100% ก็เลยไม่ไป ไม่ไปขายของ แต่ว่าพรุ่งนี้จะไปนะคะ วันอาทิตย์ ผักกระถินน้อย ยอดผักกระถินน้อย แซ่บแซ่บ อยู่อเมริกาก็ได้กินนะคะ ปลูกไว้ หน้าร้อนมีให้กิน อีกเดือนเดียว ก็จะหนาวแล้ว อันนี้ก็ปลูกเอง มะเขือตอแหล เผ็ด ก็รู้ว่าเผ็ดนะ แต่ก็อยากกิน หมายถึงว่า รู้ว่าเผ็ดแล้วมันกินยากอะ แต่ก็อยากกินเผ็ด อยากทำเผ็ดๆ เป็นโรคจิตไหม ขาดบักพริกบ่ได้ เนี่ย ฝนลงเม็ดแล้ว พริกกำมือนึงอะ กำมือตัวเองเนี่ย แต่วันนี้มีคนออเดอร์ส้มตำอยู่นะคะ เขาอาจจะเข้ามาดูในคลิปอะไรเงี้ย เขาก็ชอบ เพื่อนเขาคอมเมนต์ ลูกค้าประจำ เขาจะสั่ง โอ้ แมงวัน สั่งไปงานปาร์ตี้อะ ปลูกหลายต้นนะ แต่เป็นอยู่ประมาณสองสามต้น มะเขือเนี่ย เก็บเทื่อละ 10 ลูก 15 ลูกนะ อะ <laughs> กรอบหลาย กรอบโพด บ่พอได้ขาย เอิ่มละ ขออภัยค่ะ ไม่ได้ปลูกขายเพราะว่าคนเขาไปเก็บในฟาร์มมาขายอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้ปลูกขาย แต่ว่า ถ้าไปขายของเรากับของฟาร์มอ่ะ คนก็ชอบกินของบ้านมากกว่านะคะ เพราะของฟาร์ม บางทีเขาก็ใช้สารเร่งอะไรเงี้ยเนาะ บางทีเขาก็ ฉีดยา ไล่แมลงอะไรเงี้ยเนาะ คนก็คิดไปเนาะฉีดหรือไม่ฉีดเราไม่รู้หรอก <laughs> มะเขือไม่แน่ใจเขาฉีดไหม โอ้ นานแล้วอ่ะ ขอกินต่อนะคะ จะหาแก้เผ็ดมาเอาลำไยมาแก้เผ็ดก่อน คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เข้ามา รับชมนะคะ เพชร Thank you for watching. Love you guys all นะจ๊ะ See you next video. พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฮักหมู่เจ้าเด้อ